สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้
เออเอื้อยเอาเพิ่มอีกชุดหนึ่ง300นั่น เป็นสองชุดส่ง 4 โมงครึ่งอยู่สนามกีฬานี่ล่ะ
ยัง บ่ทันได้เก็บของพี่น้องครับอันนี้คือทีมงานเบื้องหลัง
แมนแมนอันเขาแล้วเราก็มาส่งแล้วก็ได้เลยเพราะจะได้กินเลยกี่ขั้นแล้วล่ะขั้นหา10 โมงครึ่งแล้วล่ะ
นี่ของคอสตูม
อันนี้
ถ้ามันทับกันหลายกุ้ง
เออไอ้ส่งเป็นสองชุดเลย
ครับเดี๋ยว
สองชุดสองเตาหรือเตาเดียว เออเตาเดียวก็ได้เลยแต่ว่าทานสองถุงแค่นั้น
นี่พี่น้องครับ
จ้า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  ครับพ่อ
อันนี้ถ้ามันทับกันหลายเนี่ยเอาไปขึ้นรถได้ชั้น
อันนี้คือผมลองเคลียร์มึงก่อนว่ามันเข้าได้บ่จังใดหะนะ พอมาพยายามเคลียร์มึงก่อนคันมันขึ้นรถคันนี้ได้ก็ขึ้นคันขึ้นบ่ได้ก็คือเสียไปพุ่น มีเฉพาะตัวนี้อย่างเดียว อันอื่นก็สิมีสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็สิเป็นของวิว
นี่ดิ
อันนี้แหละอันหนึงเนี่ยยังคุยกับครูเออยู่ว่าจะเอาจังไหนคือเข้ามาเอาไปรถไอ้ช่างก็จริงอยู่
แม่น
แต่เวลาขน
แต่ มันบ่แน่นอนรถคันนั้นจักสิได้จอดทั้งนอกทั้งใน
เวลาขน นั่นแหละห้องความหมายน่ะคือถ้าอาร์ตไปนี่มันยังโอเคกว่านะ ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์
เพราะยังไงคันนี้มันต้องอยู่ในงานอยู่แล้ว
ใช่
ไม่คันนี้มัน100% แต่ว่าคันที่มีปัญหาก็คือคันของผม
ที่จริงนะพ่อเนี่ยเนาะ
ทำไมถึงผมของผมส่วนหนึ่งมันชุดอยู่แล้วผมก็ต้องรักษาอยู่งาน ถ้าจะให้อีกคันหนึ่งเข้ามาจอดแทนก็คือมันไม่มีคน ดูวงถ้าเผื่อมีอะไร
ถ้าจริงคันนี้เปิดอันนี้ขึ้นสวยเลยนะกดไฮดรอลิกแล้วก็ขึ้นแบบวุ๊บอย่างเงี้ยนะ
ถามกับซ้ออยู่ว่ามันใน
คุยกันแล้ว 140,000
นั่น
เพราะอะไรว่าบางทีเราไปเจองานฝนนะพ่อเนาะมันก็ยังแบบเป็นหลังคา
บอกแล้วแต่ความแข็งแรงมันต่างกัน เขาก็เลยเสนอมาแบบนั้น ความคงทนอยู่นาน เขาบอกว่าฝนมันก็ไม่ได้ตกตลอดทั้งปี แต่ที่จริงถ้าเปิดข้างมันก็ดีมันที่สามารถที่จะ ไอ้นั้นได้
นิดเดียวเองซื้อใหม่อีกแล้ว 50
ปิดประตูให้นั้นไม่ได้แอด เดี๋ยวพอเสียรถออกไป
อันนี้
เปลี่ยนท้ายน้ำมันเครื่อง
ซื้ออีกแล้ว
ไม่ใช่กุ้ง
เวทียังมาทันได้ลื้อเลยพี่น้องครับฝน มืดมา
พวกนี้พี่กุ้งซื้อมาแบบทีเป็น100 เมตรเงี้ยเหรอเอามาทำ
ใช่ 100 เมตร
มันจะถูกใช่ไหม
อันนี้
ฝนมืดมาแต่ว่า กระเบยไปแล้วครับ ยังไม่ได้รื้ออะไรสักอย่าง
ไม่ต้องเล่นกันอยู่เนี่ย เพราะของหนูคนเดียวถูกอย่างเงี้ย
ยังว่าท่านได้รื้ออย่างจักอย่างพี่น้องเพราะว่า คำมาเนี่ยก็สิ รันระบบไฟครับระบบเครื่องเสียงอีกรอบนึงครับ จัดเก็บอุปกรณ์ของเรา เบื้องหลังอีหลีพี่น้อง หลังเบื้องหลัง ยังสิได้เอาเข้าไปนั่นอีกตัวนี้สิได้เอาเข้าไป ชาร์จแบตเตอรี่นี่ มันขึ้นลูกสาวกับมาขึ้นอยู่นี่แหละพี่น้องเพิ่นขึ้นทั้งสัน มันจะเหยียบขึ้นครับ เหยียบนี่ มันจะมีตัวหนึ่งเหยียบขึ้นตัวหนึ่งเหยียบลง ระบบไฮดรอลิก มีทั้งหมด3ตัว ก็ขึ้นไปก็สิไปเต้นอยู่เทิงนี่พี่น้อง ตึ๊บตึ๊บอยู่เทิงนี่ล่ะพูดล่ะโยงเวินเวินขึ้น ยังบ่ทันได้รื้อของจักชิ้นเลย นี่หน้างานจริง ใครไม่ได้มาตั้งจังซี่จัก 2-3 มื้อก็สิบ่มีปัญหาในเวลาเล่นพี่น้อง ปัญหาอุปสรรคมันมีเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยเฮ็ดค่อยแก้ไปครับ เป็นมินลินแล้ว ขยงขยะทุกอย่างเก็บออกไปหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวมื้อแลงสิทดสอบระบบไฟ เซตระบบไฟใหม่ คันยามตั้งสิคือจั่งทรงเวทีใหญ่แท้พี่น้อง ตั้งสิคือจั่งทรงใหญ่ บัดใส่ฉากใส่หยังเข้าไปแล้วคือจั่งน้อยๆหนึ่งบัดนี้ คือเวทีคอนเสิร์ตเนาะ เฮาก็บ่ต้องใส่ฉากเพียงล่ะพี่น้อง จั่งซี้ไปละเหรอ นี่ เล่นจั่งซี้เพียงล่ะเหรอ พี่พีท บ่ต้องใส่ฉากเปียงเอาแบบนี้เปียงคือโมเดิร์นดีแท้ คือเป็นคอนเสิร์ตดีแท้เนาะ
มันเหมือนไอ้นี่ไหมพ่อ ไอ้คอนเสิร์ตสมัยก่อนของอะไรนะ ที่จอโค้งอ่ะ
เออ
โค้งเขาก็ไม่ใส่ฉากนะ
นี่เนาะ
อันนี้หมอลำสมัยคอนเสิร์ต
ไม่ต้องอันนั้นเลย ไม่ต้องใส่ฉากเนาะ
นี่ใส่รูปพ่อไปเลิศเลย
เออ แล้วมันก็เป็นไอ้นั่นไหม
สวยดี
มัน
แบบ
เอ๊ะ มันก็แปลกไป พี่น้องว่าแปลกบ่เนี่ย เอาเนาะ ดูแล้วมันใหญ่อลังการไหม เหมือนกับเวที
ไปแล้วมันเหมือนเวทีเราเล็กเนาะ
เนาะ
แต่เวลาอย่างเงี้ย โอ้โห ใครบอกเวทีเล็กต้องมาเดินเนาะ สามสี่รอบ
ใช่ใช่ ต้องให้มาวิ่งรอบเหมือนกับแดนเซอร์เขา
โอ้ย แค่เราเดินวันละสองรอบเรายังเหนื่อยแล้วเนี่ย
เมื่อคืนนี้ผมลงพื้นขาลากแล้วไปบ่ไหวเมื่อคืน หมดสภาพ
อันนี้เรากี่ห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
11 ห้อง
ป๊าดนี่ ลำโพงพะนะ
จอก็จะได้ใส่ไว้แบบนี้เลยตลอด
ดีประหยัด
เวลา ต้องใช้กำลังคนถึง5คน
ปกติเวลา
ต่อข้าง
ถ้าทั่วไปประกอบแล้วต้องใช้กี่คนนะครับพ่อถ้าโดยทั่วไปที่เรายังไม่ได้ใช้
ถ้าขึ้นง่ายๆเนี่ยมันก็2คนได้เนี่ยอย่างชุดอย่างนั้นอ่ะ ขึ้น2คนได้แต่ชุดเนี่ยสำหรับชุดเนี้ยมันหลายยื่นหลายทอดมันต้องใช้คน5คน
แต่เวลาเรามาใช้ไฮดรอลิกแล้วเราก็แทบจะไม่ต้องใช้คนเลย
ใช่ คือต่อจากนี้ไปก็คือตัวนี้ไม่ต้อง คือติดตายไว้อย่างนี้เลยคือล้มลงก็แค่เอา
อืม
ลำโพงเข้าใส่กัน
มันก็แบบว่าประหยัดเวลาประหยัด
เวลา วันมาเฮ็ด5คนเนาะมายืนอยู่ตำแหน่งเดียวเนี่ย5คนใส่เวลาไปประมาณจะข้างละ30นาที2ข้างก็1ชั่วโมง เสียกำลังคนไป
หมดเวลาไปอีกชั่วโมง
หมดเวลาไปอีกชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งเราชั่วโมงของตัวนี้สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ
ขึ้นเวทีได้กับครึ่งแล้วเนี่ยนะ
ครึ่งเวทีแหละปูแป้นก็แล้วเหรอ
ชุดนี้ใช้กี่ชั่วโมงเนี่ยพ่อในการติดตั้งพ่อเชียว
ตอนนี้เมื่อวานยังไม่ได้นับแต่เมื่อวานนี้เราเริ่มตั้งบ่ายโมง
เสร็จ
ก็เสร็จทุกระบบนะถ้าไม่มีไอ้นี่ก็เมื่อคืนนี้ก็สามารถทุ่มหนึ่ง ก็รันระบบได้
3 4 5 6 7 ประมาณ 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงครับ4ชั่วโมงแต่มันก็จะมีแบบแปลกออกใหม่ก็คือตัวที่มาทำช่องลิฟต์ เพราะว่าเขาต้องแบ่งห้องให้ลงโต แล้วเหล็กแต่ละชิ้นแต่ละปีมันก็จะไม่เหมือนกัน เห็นไหมถ้าจับว่าถือโตก็สิ
ผิดเนาะ
ขึ้นบ่ได้เลยอ่ะ มันต้องเป็นทีมที่เขา
ทำโดยตรงเลย
ทำโดยตรง
หนูมองว่าเขาต้องใจรักในการทำงานแบบนี้เลยนะแมนก็ไม่สามารถไปรู้ได้แบบว่าให้หนูไปประกอบอย่างนี้หนูก็ทำไม่ได้นะ
ทำไม่ได้หรอก
เอ้า
ยากอยู่
ยังงงว่าเอ๊ะมันขึ้นยังไง
แต่ที่จริงเนี่ยตัวที่เขาติดไว้เนี่ยมันเป็นตัวนั่นเลย
อันดับแรก
มันตัวเป็นตัวโฟกัสตัวกลาง
แต่ปีนี้ชอบฉากข้างมากเลยอะ
แต่ เป็นยังไง
เนี่ยปีนี้เขาทำออกมาสวยมาก เพราะอะไรหนึ่งมันป้องกันอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ครับ
ข้างเวทีสวยไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่ม
ดูแลใหญ่อลังการพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สกอนขอบคุณพ่ออภิษนะครับที่มาส่งวันนี้
ครับผม
จะมาเอารถไป
เก็บแล้วเก็บของพรุ่งนี้เราก็ออกงานแล้วนะ
เก็บของ พรุ่งนี้ออกงานแล้วแล้วก็จะยาวเลยคราวนี้
คราวนี้เราก็ยังไม่ได้เข้าบ้านพักนู่นแหละถึงกลางเดือนหน้า เงินปะน่าจะใช่อยู่นะ10
ไล่วันไม่น่าจะได้เข้านะไม่ได้เข้าสักวันเลยจนถึงมิถุนา ไล่ดูวันที่แล้ว
ไม่ได้เข้ามาบ้านเลย
ไอ้ที่ว่างนะคือว่างเดินทาง มันไม่ใช่ว่างหยุด
ไม่ได้เข้ามาบ้านเพลงเลย
ไม่มีเลย
ป้า
ไปรอบนี้ก็คือมิถุนาเราถึงจะกลับมา อาจ
เกือบปิดวงเลยดิ
ก็ปิดวงไม่ใช่เกือบละปิดวงเนี่ยที่จะกลับมาอีกทีหนึ่ง
โอ้ เราจะไปอยู่เราจะไปเป็นคนศรีสะเกษจ้า
<laughs> 100 กว่างาน
พ่อ
เป็นยังไงเพียง
ต้องไปหาซื้อบ้านอยู่ศรีสะเกษอีกดินี่
ซื้อยังไงแต่ขนาดบ้านที่ยังไม่มีเวลาจะอยู่เลย
ไม่คิวงานเราอยู่ศรีสะเกษเยอะไง
ยิวมันก็ไม่มีเวลาเราก็ต้องไปนอนหน้างานเหมือนเดิมเจอกันนะครับพี่น้องครับมื้ออื่นเนาะนะครับสำหรับชีวิตสวัสดีสักวันพอกันไม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เนาะ ครับผม